ทำอะไรคะคุณพี่
ใส่เบ็ด
ใส่เบ็ด
ยางฝนห้ำก็มาใส่เบ็ดซื่อนี่ล่ะ
ใส่เหยื่ออิหยังล่ะนั่น
เหยื่อปลาหมึก
เหยื่อปลาหมึก
เหยื่อปลาอีหื้อ
ปลาอีหื้อแห้ง ปลาหมึกแห้ง
แห้ง
เอา นึกว่ามักแต่คนตัวหั่น ปลาอีหื้อเนี่ยมา อันปลาก็มักติ
มันมักคือกันตัว
มักคือกัน แตงแตงแตง ฝนตกมีน้ำแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่นาข่อย มันจะมีน้ำนำเขานี่ล่ะ คือสิเป็นตาได้กินข้าวอยู่ คันฝนบ่ขาดก่อน พญานาคเอาขึ้นจากน้ำไปบู มันบ่เข้าขี้สนิมบ่บัด
จมถึงได้แล้ว
ติ ว่าได้สูบน้ำใส่ข้าวจ้า
เลยสิเป็น มีปลาบ่งาน
ฝนตกอยู่เบิดปีแล้วบ่มีน้ำ ว่าแต่มีน้ำ <laughs> ว่าแต่มีน้ำก็ใส่เบ็ดโลดติ มันจะมีบ่ล่ะปลา
เขาเจ้าว่ามี
ในน้ำมีปลา
ในนามีข้าว ในน้ำก็มีปลา ว่า
ก็ว่าปลามันก็สิบืนมาได้ทันเหตุการณ์ปานนั้นเลยแม่นบ่
มีน้ำมีปลาเนาะ มันก็สิมีไปเบิด
ติ ใส่เหยื่อปลาหมึก ปลาอีหื้อแห้ง ปลาหมึกแห้งพี่น้อง เคยใส่แล้วติอ้ายคิดว่า พอได้กินอยู่แม่นบ่
พอได้กินอยู่
พอได้กินอยู่
กินว่า
ใส่เหยื่ออันมื้อนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าเหยื่อขี้ไก่เดือน ผู้คนเพิ่นก็มักใส่เหยื่อไก่เดือน ปลากินดีดีว่าซั่น แต่ว่าพอดี
แปลกไหม อาหารแปลกไหม
อาหารแปลกไหม ปลาชอบ
คือคนนี่นะ อันนี้แปลก
ปลาก็มักของแปลกคือคนอยู่ติ ชอบบ่ชอบ เดี๋ยว
เคยกินได้กี่เดือนแล้วก็บ่อยาก หาที่เดียว
รอดู รอดู พรุ่งนี้จะได้บ่ เบิ่งเขาพี่น้อง หรือเบิ่งเขาพ่อใหญ่ ได้ส่ำใดก็เอาละปีนี้ ฝนดีแต่บ่มีน้ำขังเขาก็เป็นประมาณนี้ล่ะจ้ะ มันจะมีน้ำ ใส่หลายบ่ เหยื่อขี้ไก่เดือนก็บ่ถนัดเนาะพี่น้อง กินปลาเหยื่อขี้ไก่เดือนบ่ถนัด เหยื่อมื้อนี้กินได้อยู่ ปลาอีหื้อแห้ง บางคนก็ใส่เหยื่อปู เจ้าใส่เหยื่อปูก็หมานหมาน พอได้ตำแจ่วตำจูเปลี่ยนอาหารไปจ้า หาอยากหากิน อีสานบ้านเฮาก็แบบนี้ล่ะ ลงท่งลงท่าก็ได้แนวกินโลดดอก คันบ่ขี้คร้านหา ผู้กินปลาก็กินทนทนแม่นบ่อ้าย ผู้มักปลาก็มัก โดนๆ กินก็กินได้อยู่จ้า ถ้าให้กินประจำมันกินบ่ได้ดอก นานๆ ทีได้อยู่ ปลาอีหือแห้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันค่ะ พี่น้องพากันใส่เหยื่ออีหยังแน่เนาะทางนั้น อัปเดตนาข้าวด้วย ทุ่งรวงทอง <laughs> บ่ทันได้ถอก บ่ทันได้แก่อยู่ เป็นรวงทองแล้ว กรีดยางฝนห้ำก็ลงท่งซะแล้วพี่น้อง ลงงานนา หาอยู่หากิน
เป็นบรรยากาศ
เป็นบรรยากาศ โอเคค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวสิหลายนาทีเกินไป เดี๋ยวพี่น้องสิเบิ่งบ่จบ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ